ชื่นใจแม่ไปทำงานแล้วนะลูก อย่าดื้อนะครับ ดื้อนะ ดื้อนะลูกนะ ก่อนจะออกไปทำงานก็ ต้องเล่นกันหยอกกันกัดกัน บางทีก็สายมากเลยเนี่ย รู้สึกมีความสุขอะเมื่อได้แมวตัวนี้มา กลับมาแล้วครับ ทำไมลูก น้ำตาริบดีริบดีเลย <laughs> หันตูดให้อีก ยังไม่ออกไปหรอก ยังไม่ออกไปนะครับ หอมก่อน นู่น ทำอะไรร่วงลงมาอีกแล้วเนี่ย คิดถึง ไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะ ได้มาเล่นกับชื่นใจหอมชื่นใจ ส่งกับชื่อชื่นใจเลย โอ้โห ตัวนี้ตัวโตมากแล้วนะเนี่ย ชื่นใจตัวโตมากเลยเมื่อก่อนตัวเล็กนิดเดียว มากวนพี่กุ้งอีกแล้ว เลี้ยงกุ้งไว้ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่มานานมากแล้ว เมื่อก่อนมีลูกต้องเยอะแยะ เอาไปมาเหลืออยู่แค่ตัวเดียว เข้าไปทำไมล่ะลูก หืม ข้างบนก็เป็นตู้ปลา ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย ยังไม่ได้ล้างเลย ทำอะไรลูกหืม ไป ทำยังไงก่อนนะ นี่ ต้องใส่เชือกก่อน เชือกจูงก่อน ถ้าไม่ใส่อ่ะ ก็จะวิ่งหายไปเลย ต้องปล่อยให้เจ้านายออกมาเล่น ตามใจเจ้านาย ไม่งั้นร้องหนวกหูชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย โอ้